พาไปดูน้องจูน น้องจูนกับพี่แดงทำอะไร หืม โอ้ย เฮ็ดขนมค่ะเฮ็ดขนมก็เลย น้องจุนมานอนอาบแดด <laughs> โอ้ยลำบากวันนั้นดิลูกมันร้อนดิ ร้อนมากใช่ไหมก๊อกกี้ ไปดูพี่แดงทำอะไรครับ ฮ้อนเดี๋ยวฮ้อนเดี๋ยวหนาว อากาศวันนี้แดดออกร้อนมาก น้องจุนก็เลยเอาผิวมาอาบแดด <laughs> ไม่ใช่หรอกค่ะ บางเทื่อก็ต้องเอา ผิวมาตากแดด ย่างแดดมันบ่ลูกเขาเรียกฆ่าเชื้อติ ห หมาเนาะฮ้อนแล้วก็เล่นกับห่มโอ้ยตาปุยปุยจิแจ้ลูกไส้แม่เป็นอะไรหยันหยัน ก็ก็ ก็ก็อยากไปข้างนอก ไม่พาหนูไปเลยมันฮ้อน แล้วพี่แดงอยู่ไหนครับ พี่แดงไปไหนครับทำตาปุยปุยเลยอ่ะพี่แดงไปไหนครับพี่แดงอยู่ไหนลูกพี่แดงมันห่วง <laughs> ห่วงห่วงห่วงย่านแต่น้องกินเอ้านกมาหยังกัน มาแอบกินมะเดื่อนี่ไหม กินได้ใครจะไปทำอะไรอยากกินก็กินเด้ ตัวเล็กๆนั่นน่ะ ไปดูพี่แดงดีกว่าเห็นบ่บินแวบแวบแวบเพิ่นมากินบักเดือ อยากกินก็กิน เหลือแต่ลูกเล็กๆพี่แดงดีกว่าพี่แดงอยู่ไหน ฮ้อนฮ้อนฮ้อนแต่นี่เห็นว่าแดดจ้าเลย จ้าจ้าเป็นตะซักผ้าตากดีลูก นะนอนอาบแดดอีหน่อยๆนี่ก็ได้ เดี๋ยวสิให้เบิ่ง ว่าเขาขี้หวงขนาดไหน ย่านน้องเอาค่ะคาบมาแล้วก็มานอนหลับท่าปากโอ้ยแดงแดงน้อยหวงบ่แม่นแนว คาบเดี๋ยวเดี๋ยวสิสิ สิยากให้แม่เอาไปเก็บป่ะลูกมันทรมานไหมให้แม่เอาไปเก็บไหมลูกลาเชื่อมามาไหมลูกพี่ก็ละมาละ ห่วงละปล่อย ลาเชื่อมามา มันจะโดบบ่ฮะ แบม <laughs> ให้อยู่แต่ขออีหลีปล่อยมัน ห่วงห่วงกักห่วงแน่ <laughs> ตากแดด ยันน้องกินก็เลยมาคาบคาปากไว้กันบักจุนมันรักกินของเอื่อยเด้ บักจุนบ่ธรรมดาเด้บักจุนก็เด้ พาเข้าบ้านดีกว่า เฮ็ดขนมใบหกอัญญะอยู่ค่ะเดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง เฮ็ดขนม อบเพิ่งอบอันอันนึงอยู่ข้างในค่ะ อันนี้อยู่ข้างนอก เฮ็ดเอาไว้กินค่ะ แบบว่าแป้งมันแกะแล้วก็เลยต้องเฮ็ดให้มันหมดเนาะสิเอาเก็บไว้มันก็ ก็บ่ได้ลงค่ะเพราะว่าสิเฮ็ดอาหารอ่าขนมเป็นขนมบวก แบบคุกกี้เก่าๆค่ะก็สิมีแป้งดัดแปลงไปเนี่ยตามแต่แป้งที่เหลือค่ะ แป้งหยังเหลือก็สิผสมกันแล้วก็สิเฮ็ดเลย มันก็เลยบอกบ่ได้เพราะมันเป็นแบบ <laughs> อยากมีอะไรก็ใส่ลงไป มีแป้ง ข้าวโพดมั่ง แป้งอินตากราได้แป้งโฮมโฮมวีตใช่ไหมที่เขาเรียกแป้งที่มันมีนั่นน่ะกากเยอะๆนั่นน่ะ มันก็เหลืออยู่ก็เลยมาผสม แล้วก็จะมีแป้งเค้กผสมลงไปนิดนึง <laughs> แล้วแต่แป้งที่มี ก็จะมีแป้งข้าวโพดชนิดหยาบ อยู่ในนี้หมดเลยค่ะ <laughs> ผสมออกมาเป็นขนมคุกกี้ ปกติก็สิเฮ็ดแบบนี้แหละค่ะ ก็เลยบ่ค่อยได้ลงถ้าเฮ็ดอิหยังที่มันตามใจเจ้าของสิบ่ค่อยลงค่ะ เพราะมันก็สิมี บางเทื่อก็ออกมาแซ่บค่ะแซ่บบ่แซ่บเดี๋ยวค่อยมาเบิ่ง สุกแล้วสิซิมให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็คือเฮ็ดค่ะเฮ็ด เฮ็ดสารพัดแล้วแต่สิเฮ็ดเนาะค่ะตามใจตามอารมณ์ของเจ้าของเบิ่ง จั่งซี้ล่ะ เป็นห้องเป็นหู้ อันอบก็อบอยู่เนาะค่ะเนาะสิเอาให้เบิ่งเด้อ อบค่ะอบอยู่ อันนี้อบอยู่เนาะ เปิดแล้วก็บ่สุกดอก เสร็จแล้วครึ่งนึง แต่ยังเหลืออีกเด้อเหลืออีกนิดนึง อยู่ในตู้อบอีกสองถาดโอ้ยถาดหนึ่งค่ะถาดหนึ่งเดี๋ยวถาดนั้นก็อีกอันนี้ แล้วก็จะทำเอาไว้เนาะมีรสช็อกโกแลตรสกากาวผสมกากาวลงไปเพราะว่ากากาวมันเหลือก็เลยผสมลงไปในแป้ง ก็จะทำเป็นรสช็อกโกแลต ทำเป็นรสต่างๆ เดี๋ยวจะเอาไปฝากเพื่อนค่ะ <laughs> กินบ่หมดเอาไปฝากหมู่นะคะเนาะเดี๋ยวจะไปฝากหมู่เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งเนาะจ๊ะตอนเฮ็ดเสร็จตอนนี้ก็สิลงมือเฮ็ดจักหน่อยเอา เตาอบห้องแล้วเจาะหูค่ะมัวแต่อันนี้ลืมเจาะหูหมู่นี่พอดีเอาไว้โรยน้ำตาล เอาไว้โรยน้ำตาลฝุ่นข้างบนกินกรอบๆก็ได้ เป็นคุกกี้อินตากราเลย อยู่ที่พิมพ์เนาะพิมพ์สวยก็เฮ็ดสวยพิมพ์บ่สวยก็อันนี้ก็เฮ็ดไปทั่วไปทีบ แต่อันนี้อร่อยมากเลยเนี่ยอร่อยมาก กากาวช็อกโกแลตกับนูเทลล่ะ นี่แหละค่ะ เฮ็ดเสร็จแล้วน้องจุนมาทำอะไร น้องจุนมันจะกินบิสกอตติเอาไหมเอาคำเดียวนะลูกนะแม่เอาให้ ให้น้องจุนค่ะน้องจุนจะกินอันนี้ น้องจุนกินได้ค่ะมันเป็น pasta integrale ไปอลาดอืม น้ำตาห่างไปแล้วค่ะ เพิ่นน่ะเสียงหย่ำใจเย็นๆ baby ก๊อบก๊อบก๊อบคุโคบโคบ อันนี้บ่แข็งค่ะอันนี้สิออกกรอบเพราะว่าใส่ถุงผงฟูไม่ใช่ผงฟูใส่ผงฟูอันใดบ่ใส่ผงฟูมันสิออกแน่นๆจักหน่อยแต่ว่าก็มันดีคือกันค่ะเดี๋ยวถ้าเราอยากเฮ็ดแบบกรอบแบบนุ่มแบบฟูแบบไหนตามใจชอบอืม โอเค อันนี้แบบจะออกฟูๆนิดหนึ่งกรอบๆฟูๆนะคะ ไปเนาะค่ะเนาะ ได้แล้วเก็บของโรยน้ำตาลฝุ่นเขากล่อง